สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ลุงนินูมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ทุกคนอีกแล้วนะครับเป็นคอนเทนต์อาจจะมีคนอื่นทำมาแล้วหรือเปล่าลุงนินูก็ไม่ทราบนะครับแต่ลุงนินูเห็นจากบ่อลุงนินูแล้วเนี่ยก็คิดขึ้นมาได้ว่าใครที่กำลังจะทำบ่อปลาหรือว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ของทางยุโรปนะครับเป็นบ่อกระจกนะครับก่อนที่เราจะทำบ่อจากบ่อกระจกนะครับมาฟังลุงนินูก่อนนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับสำหรับบ่อกระจกของลุงนินูเนี่ยก็มาด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยครับอารมณ์ล้วนๆก็สร้างเป็นบ่อเล็กๆมาประมาณสัก สี่บ่อนะครับก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อควรระมัดระวังอะไรนะครับก็เดี๋ยวลุงนินูมีบ่ออยู่ด้านในแล้วจะพาทุกคนเข้าไปชมบ่อกระจกนะครับว่าก่อนที่ทุกคนจะทำบ่อกระจกควรจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับก็ก่อนที่จะเข้าไปชมบ่อกระจกที่ลุงนินูทำไว้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกูรูปะครับนะครับตอนนี้ สี่พัน กว่า Subscribe แล้วนะครับก็ดีใจมากสำหรับช่องบ้านๆเลยนะครับเรียวๆเลยไม่ได้มี production อะไรพิสดารมากเลยมีเนื้อหาล้วนๆนะครับมีเนื้อหากับความจริงใจที่ลุงนินู มอบให้กับทุกคนล้วนๆเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องกูรูปะครับกดแชร์ให้ทุกคนเห็นด้วยนะครับตามลุงนินูเข้าไปดูบ่อกระจกที่ลุงนินูทำไว้เลยครับ ทุกคนครับลุงนินูก็พาทุกคนมาชมบ่อกระจกตัวอย่างของบ่อที่ติดตั้งกระจกได้อย่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะครับก่อนอื่นเราต้องรู้กันว่า บ่อเราเนี่ยมีปริมาตรน้ำเท่าไหร่แล้วก็จะรองรับแรงดันของน้ำได้มากน้อยแค่ไหนฉะนั้นเราก็ต้องเลือกกระจกให้มันมีความหนาเป็นพิเศษหน่อยนะครับอย่างนี้นะครับบ่อของลุงนินูประมาณแปดตันนะครับแปดตันลุงนินูเลือกใช้กระจกนะครับแบบหนาพิเศษ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับหรือว่าสิบห้ามิลสิบห้ามิลนะครับก็ค่อนข้างหนาเลยนะครับแล้วก็มีเป็นชิ้นเดียวนะครับเป็นชิ้นเดียวแล้วก็เลือกที่จะติดตั้งกรอบนะครับทั้งสี่ด้านสำหรับบ่อทางยุโรปนะครับเขาอาจจะติดตั้งแค่สามด้านนะครับเขาเรียกว่าอะไรแปะแปะเข้ากับผนังสามด้านก็คือหนึ่ง สอง แล้วก็สามด้านบนปล่อยเปลือยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบ่อช่วงยาวๆเนี่ยมันก็จะเกิดแรงโค้งนะครับแรงดันของน้ำก็จะดูแบบเสียวๆนิดนึงลุงนินูก็เลือกแบบกรอบนะครับติดผนังสี่ด้านเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะปลอดภัยแล้วก็กระจกที่ลุงนินูเลือกใช้นะครับก็เป็นกระจก temper นะครับ temper temper เนี่ยมันจะแข็งกว่ากระจกธรรมดาเนี่ยหลายเท่านะครับแต่ลุงนินูไม่มีตัวเลขที่แน่นอนนะครับแต่รับประกันว่าอย่างน้อยๆก็เป็นสิบเท่านะครับฉะนั้นมันจ่ายเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่ก็เลือกใช้ temper ดีกว่าข้อดีของ temper นอกจากแข็งแล้วนะครับเวลาที่แตกเนี่ย เขาก็จะแตกเป็นแบบเม็ดข้าวโพดจะไม่มีคมนะครับฉะนั้นก็เลือกเป็น temper ดีกว่าแล้วก็ข้อระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราจะติดตั้ง บ่อปลาที่เป็นกระจกเนี่ยเราต้องทราบเลยว่าแรงดันของน้ำเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วน้ำเนี่ยมันมีโมเลกุลค่อนข้างเล็กมันค่อนข้างจะซอกซอนไปตามซอกหลืบได้อย่างง่ายดายเลยฉะนั้นควรจะต้องนะครับยาซิลิโคนให้ดีนะครับเห็นไหมครับว่าก่อนที่จะติดกระจกเข้าไปลุงนินูจะใช้ซิลิโคนอย่างดีนะครับเป็นซิลิโคนจากญี่ปุ่นนะครับมันจะแพงกว่าซิลิโคนเกรดทั่วๆไปประมาณสองเท่านะครับแล้วก็มันมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความคงทนมากกว่านะครับก็จะติดซิลิโคนเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เลือกใช้ช่างนะครับที่มีประสบการณ์ในการติดตั้งนะครับรับประกันว่าบ่อก็จะไม่มีปัญหา บ่อแรกของลุงนินูนะครับลุงนินูติดตั้งกันเองก็ทุกวันนี้น้ำก็ยังรั่วยังซึมอยู่ฉะนั้นใครที่กำลังจะติดตั้งบ่อกระจกก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการติดตั้งแล้วก็คุณภาพกระจกให้มากๆหน่อยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก่อนที่ทุกคนจะทำบ่อกระจกแบบลุงนินูเนี่ยข้อดีของบ่อกระจกเนี่ยก็คือมันจะเห็นปลาแบบ side view นะครับปลาคาร์ฟเนี่ยมันเป็นปลาที่มองจาก top view หลักๆแล้วก็คือมองจาก top view แต่หลังๆมาเนี่ยเทรนด์ของยุโรปเนี่ยเขาจะเป็นบ่อไม่ใหญ่มากแล้วก็จะมีติดกระจกกันทางเมืองไทยก็เห็นว่าเอ้ยมันสวยดีแต่รู้ไหมครับว่าข้อเสียของบ่อกระจกเนี่ยมันดูแลค่อนข้างยากนะครับดูแลค่อนข้างยากเพราะว่ากระจกเนี่ยมันต้องใสนะครับเหมือนตู้ปลาเลยเราก็ต้องขัดเหมือนกันเห็นไหมครับว่าตะไคร่มันมีอยู่ฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดหรือว่าหาปลาที่มันดูดตะไคร่แต่มันก็ดูดไม่หมดฉะนั้นเวลาที่เราติดตั้งบ่อกระจกเราก็ต้องมีแปรงที่เป็นแปรงแม่เหล็กครับทั้งสองด้านประกบด้านนอกกับด้านในแล้วก็ถูความความสะอาดนะครับทุกสัปดาห์น้ำมันก็จะใสขึ้นลุงนินูจะพาไปชมบ่อนู้นนะครับบ่อที่เราไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีตะไคร่ขึ้นนะครับมันมีตะไคร่ขึ้นมันจะทำให้ไม่สวยมันก็จะดูสกปรกนะครับ เห็นไหมครับว่ามันละเลยไม่ได้เลยเพราะว่าความสวยมันก็ต้องดูแลฉะนั้นใครที่กำลังจะทำบ่อกระจกนะครับก็ คิดดูให้ดีนะครับว่าเรามีเวลาหรือเปล่าแต่ถ้าเรามีเวลามีคนงานที่จะทำความสะอาดก็เอาเลยครับบ่อกระจกก็เป็นบ่ออีกมิติหนึ่งที่ลุงชอบนะครับแต่ก็ต้องดูแลค่อนข้างเยอะนะครับ ทุกคนครับบ่อทางซ้ายมือของลุงนินูเนี่ยเป็นบ่อที่ไม่ได้ดูแลทำความสะอาดนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้บำรุงรักษามาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เลยคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาให้ทุกคนน่ะได้เห็นว่าบ่อเนี่ยมันต้องดูแลอยู่ตลอดนะครับจะต้องขัดจะต้องทำความสะอาดนะครับแล้วก็อย่างที่ลุงนินูพูดไปตอนต้นคลิปนะครับว่าไอซิลิโคนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับว่าซิลิโคนเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างเนี่ยครับมันเป็นซิลิโคนใสนะครับซิลิโคนใสตอนนี้ก็จะมีฝุ่นเกาะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้องดูแลอย่างที่ลุงนินูบอกแล้วแล้วก็มันก็จะมีตะไคร่ขึ้นเยอะมากเลยแต่ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยมันจะมองแทบไม่เห็นปลานะครับอันนี้ขนาดเราเปิดหลอด ยู วี แล้วนะครับก็ยังเห็นปลาได้ไม่ชัดมาก นะ เห็นไหมครับว่าการยิงซิลิโคนเนี่ยต้องยิงรอบเลยมันเป็นการยิงด้านด้านด้านในนะครับแล้วก็แปะเข้ามา ทุกคนครับถ้าเกิดการยิงซิลิโคนหรือว่าทาซิลิโคนไม่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นตามดนะครับน้ำมันก็จะ leak มาตามเนี่ยนะครับแล้วมันก็จะไม่หายยกเว้นว่าเราต้องยกกระจกออกแล้วก็แกะซิลิโคนออกใหม่นะครับแต่เนี่ยโชคดีมากนะครับอ่า มันจะมีความสกปรกนิดนึงนะครับแต่ไม่รั่วเลยนะครับเห็นไหมครับว่าไม่มีรอยน้ำซึมเลยอ่าเดี๋ยวลุงนินูจะพาไปดูบ่อที่มันมีรอยซึมนะครับว่ามันน่ารำคาญแค่ไหนนะครับบ่อที่ทำแล้วมันไม่มี ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันน่ารำคาญมากบ่อเนี่ยทำไว้ดีนะครับแต่เราไม่ได้ดูแลเท่านั้นเองนะครับเห็นไหมครับว่ายิงซิลิโคนค่อนข้างเรียบร้อยอ่า เดี๋ยวลุงนินูพาไปดูนะครับว่าบ่อที่ยิงซิลิโคนไม่ดีแล้วก็น้ำมันซึมออกมาเนี่ยมันน่ารำคาญแค่ไหนนะครับตามลุงนินูไปดูบ่อนู้นเลยครับ ทุกคนครับมาชมบ่อที่มันสร้างความปวดร้าวให้กับลุงนินูนะครับเป็นบ่อแรกนะครับแล้วก็ทำกันแบบบ้านๆเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์ไม่ได้มีความรู้เท่าไหร่ก็ทำถามกันมาแล้วก็ทำนะครับอ่าเดี๋ยวลุงนินูจะให้เห็นนะครับว่าเราทำยังไงนะครับเดี๋ยวลุงนินูจะยกอันนี้ออกก่อนอ่ากันปลากระโดดออกก่อนนะครับเริ่มเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันมันเป็นผนังเสานะครับแล้วลุงนินูก็จะบากเข้ามานะครับบากเข้ามาแล้วก็เสียบเสียบเข้าไปนะครับเสียบตัวกระจก temper เข้าไปนะครับ temper ก็ หนึ่งจุดห้า กันนะเสียบ temper เข้าไปปุ๊บอ่าทีนี้มันก็จะมี space ตรงนี้การยิงซิลิโคนทั้งสองฝั่งเนี่ยถ้าเรายิงซิลิโคนไม่เต็มเนี่ยน้ำมันจะ leak ได้นะครับถึงแม้เราจะยิงมากน้อยแค่ไหนนะถ้าเราใส่ไม่เต็มแล้วก็ทำงานแบบไม่มืออาชีพเนี่ยไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำที่เราจะใช้แบบนี้อ่าลุงนินูแนะนำนะครับว่าให้ปิดกระจกมาแบบนี้นะครับทำหน้าสัมผัสตรงนี้ให้มันเสมอนะครับแล้วก็ปิดกระจกเข้ามาแล้วก็ยิงซิลิโคนด้านในนี้มันจะมากมันจะดีกว่านะครับอันนี้ไม่แนะนำนะครับอันนี้เหมือนเป็นเข้าลิ้นอย่างเงี้ยไม่แนะนำเพราะว่านะครับ ลุงนินูจะพาทุกคนมาชมนะครับว่ามันเกิดปัญหาอะไรนะครับอ่าอันนี้เกิด ปัญหาน้ำรั่วซึมนะครับแล้วก็เป็นตะไคร่เกาะอย่างเงี้ยเช็ดจนเบื่อแล้วครับทุกวันนี้ลุงนินูก็ไม่ค่อยได้เช็ดแล้วเห็นไหมครับว่ามันมีรอยตะไคร่ ขึ้นแล้วก็น้ำมันก็จะซึมลงมาอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญตาและน่ารำคาญใจมากถ้าเกิดใครที่จะทำบ่อกระจกนะครับก็ให้ความระมัดระวังแล้วก็ใส่ใจเรื่องการติดตั้งกระจก อย่างมากๆเลยนะครับไม่อยากให้เป็นแบบลุงนินูนะครับน้ำมันซึมแล้วมันก็เหมือนแบบหงุดหงิดนะครับหงุดหงิด ทุกคนครับหลังจากที่ลุงนินูพาไปชมบ่อกระจกกันไปแล้วนะครับว่าก่อนที่เราจะทำบ่อกระจกอ่ะควรจะต้องรู้อะไรบ้างอ่าก็น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นบทเรียนให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับว่าเวลาที่เราจะทำบ่อกระจกเนี่ย เอ่อเราควรจะต้องใส่ใจอะไรบ้าง การที่บ่อกระจกเนี่ยมันดูแพงมันดูสวยมันดูอลังการนะครับแต่การดูแลรักษาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงถ้าเกิดเรามีเวลามากพอก็ได้นะครับก็ได้หรือว่ามี budget พอก็ได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีเวลาแล้วเนี่ยแล้วก็ เงินแล้วก็มาเยอะเนี่ยลุงก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นอารมณ์แค่ชั่ววูบพอมันเกิดปัญหาอาจจะไม่ต้องเกิดปัญหาแล้วครับเกิดแค่แบบตะไคร่มันเกาะที่ที่แผ่นกระจกเราต้องไปขัดทำความสะอาดเนี่ยมันก็เบื่อแล้วนะครับแต่ถ้าเรามีคนขัดมีคนทำความสะอาดก็เอาเลยครับเพราะว่ามันดูแพงนะครับบ่อกระจกมันก็ดูแพงสำหรับคลิปนี้นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆในเรื่องการเลี้ยงปลาคาร์ฟเลือก ปลาคาร์ฟการทำบ่อการดูแลบ่อนะครับมากๆไม่มากก็น้อยที่ลุงนินูนำเสนอให้กับทุกคนนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับช่องกรูรู้ปลาคาร์ฟกด subscribe นะครับเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับลุงนินูด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ให้กับทุกคนเห็นด้วยสำหรับคลิปนี้ลุงนินูก็ไม่มีอะไรครับลากันลาทุกคนไปกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ